สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนตุลาคมแล้วนะครับก่อนจะไปการมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับในวันที่ห้าสิงหาที่ผ่านมาเวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยของหลวงปู่สงฆ์นะครับเกิดไฟไหม้พระอุโบสถครับพระประธานได้รับความเสียหายครับผนังพระอุโบสถก็ได้รับความเสียหายจนไปถึงเพดานวัดด้วยนะครับก็เลยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับโอนนะครับเข้าไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนากันนะครับที่บัญชีธนาคารกรุงไทยครับสาขาชุมพรครับเลขที่บัญชีครับ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก หนึ่ง นะครับชื่อบัญชีวัดศาลาลอยนะครับอีกครั้งนะครับ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก หนึ่ง นะครับชื่อบัญชีวัดศาลาลอยนะครับบุญนี้นอกจากจะได้นะครับทำนุบำรุงสืบต่อพระพุทธศาสนาแล้วยังถือว่าเป็นวิหารทานและธรรมทานด้วยนะครับทำทีหนึ่งได้สองเด้งเลยนะครับซึ่งบุญวิหารทานนั้นจะสูงกว่าทำสังฆทานร้อยครั้งอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็นะครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่มีเลยช่วยแชร์ช่วยบอกต่อก็ได้นะครับอ่ะมาดูที่ด้านจิตใจกันครับในด้านจิตใจนั้นดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารครับและในช่วงนี้ดาวมฤตยูครับโคจรถอยหลังแล้วก็เล็งลักทำให้ช่วงนี้ท่านการตัดสินใจไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีเหตุมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาโดยตลอดทำให้ดูค่อนข้างจะมีปัญหาละช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโมโหร้ายนะครับ หลังจากนั้นวันที่สามกันยาเวลาตีสี่ครับดาวอังคารครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะครับมันก็เลยทำให้ท่านนั้นจัดลำดับความสำคัญผิดเรื่องควรทำไม่ทำไปทำเรื่องไม่ควรทำและนะครับมันเสวยเทสาตรีฤกษ์ด้วยท่านก็จะมีความอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอยากไปเที่ยวอยากให้รางวัลตัวเองมากจนเกินไปหรือบางทีในช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือมีเกณฑ์เดินทางไกลอะไรลักษณะนั้นนะครับและการที่ดาวมันตกแบบนี้มันส่งผลให้ท่านนะครับมีความอยากมีอยากดีอยากได้มากเป็นพิเศษบางทีมันจะเกินไปต้องระวังด้วยนะครับและ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ ดาวพุธ โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันก็เลยจะทำให้ท่านนั้นพูดไม่ค่อยเข้าหูคนบางทีพูดไม่คิดพูดไวจนเกินไปก็จะต้องระวังด้วยนะครับและ นะดาวพฤหัสยังตรีโกณถึงท่านอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเงินเรื่องทองนั้นก็ยังมีเข้ามาดีแล้วก็เทวดารักษาตัวช่วงนี้ก็ยังคุ้มครองตัวท่านดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้บอกเลยครับหลังจากวันที่สามไปถ้าไม่ตัดสินใจอะไรได้จะดีเป็นพิเศษครับและในวันที่ยี่สิบสามนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวก็ถอยหลังอยู่ในภพมรณะด้วยมันทำให้ท่านมีเกณฑ์นะครับโรคเก่ากำเริบเช่นเคยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคนอนไม่หลับก็จะกลับมาซึมเศร้ากลับมานอนไม่หลับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้ามันจะถอยหลังทั้งทีให้มันถอยหลังอยู่ในราศีพฤษภจะดีกว่าซึ่งในเดือนพฤศจิกาครับดาวอังคารจะย้ายนะครับจากภพมรณะกลับมาอยู่ที่ภพปัตตนิเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยอยากให้อะไรครับเดือนนี้นะครับมีอะไรทำไปรายได้ยังมีเข้ามาแน่นอนแต่มุมดาวแบบนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรหรือติดต่ออะไรกับใครก็ต้องอะไรครับใจเย็นๆใจร่มๆหรือจะคุยกับใครก็ให้อะไรครับหายโมโหหายโกรธก่อนแล้วค่อยคุยอะไรลักษณะนั้นครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่อง จิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่ขายทั้งปลีกแล้วก็ขายทั้งส่งนะครับข้อดีของร้าน Sweet Sister คือเป็นร้านที่ขายเบเกอรี่เองด้วยเพราะนั้นก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่อง product เป็นอย่างดีครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้าครับทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันนะครับดาวพฤหัส โคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแต่ดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตรและดาวพฤหัสก็เล็งกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนั้นไม่ว่าทำอะไรท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นพิเศษนะครับซึ่งท่านอาจจะต้องมีอะไรครับมีการยิ้มแย้มนะครับมีถ้าไม่ยิ้มก็ใส่แมสแล้วกันเขาจะได้ไม่รู้ว่าโมโหอยู่เพราะว่าดาวใจท่านพอมันย้ายเข้าไปตกภพมรณะแล้วเนี่ยมันจะอะไรครับหงุดหงิดง่ายจัดลำดับความสำคัญผิดแต่ด้วยความที่ดาวอังคารนั้นพอย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะแบบนี้ถ้าท่านอยากมีรายได้อยู่เช่นประกาศขายบ้านประกาศขายที่ดินประกาศขายรถมันไม่ได้สักที อาจจะปรับจากการขายเป็นการให้เช่า นะครับเช่นเซ้งบ้าน สิบ ปี ให้เช่าที่ดิน สาม ปีหรืออาจจะมีสัญญาแนบท้ายว่าถ้ามีคนมาซื้อแล้วขายได้ไอคนที่มาเช่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้เงินทดแทนนะครับแล้วก็อะไรครับแล้วก็ให้เขาออกไปอะไรลักษณะนี้อาจจะมีสัญญาแนบท้ายสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ท่านมีรายได้และไอการที่นะครับท่าน มีดาวไปตกภพมรณะแบบนี้มันก็อาจจะมีการอะไรครับอาจจะมีวิกฤตในชีวิตเข้ามาทำให้ค้นพบวิธีการหาเงินหาทอง วิธีใหม่ได้อีกเท่ากับกลายเป็นว่าช่วงนี้รายได้ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรและที่สำคัญดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภะนั้นกลับมาเดินค่อนข้างเร็วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้กลายเป็นว่าเป็นช่วงเก็บเงินแต่กลายเป็นว่าดาวใจที่ตกภพมรณะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าทำอะไรตามใจโดยไม่สนเหตุผลไม่สนความถูกต้องหรือไม่สนมูลค่าก็ใช้กระจายกลายเป็นว่าเงินจะมีเข้ามาครับแต่จะเป็นตัวท่านเองที่ตัดสินใจใช้เงินจนหมดนะครับเพราะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเรื่องเงินให้มากในช่วงนี้แล้วก็ดาวลาภะนั้นดีมากๆเลยเพราะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีปัญหาส่วนใครอยากที่จะมีการเสี่ยงโชคนะครับก็จะมีเกณฑ์ถูกหวยในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับส่วนสิบหกนั้นพอเล่นได้แต่ไม่ได้แนะนำมากมายเท่าไหร่ครับและดูแล้วรายได้น่าจะมามาจากการบริการรายได้เสริมหรือไอเดียใหม่ๆที่ท่านเกิดขึ้นมานะครับดูแล้วไม่ได้กระทบดาวอังคารที่ไปอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าถ้ามีการลงทุนใหญ่เอาแบบเกหมดหน้าตากลาออกมาเปิดร้านอะไรเงี้ยอาจารย์ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงครับ ต่อมาเรามาดูด้านสุขภาพกันดีกว่านะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยไส้กรอกบรานเฮาส์ครับเป็นไส้กรอกที่ทำจากเนื้อล้วนไม่มีแป้งผสมนะครับและตอนนี้มีทั้งสาขาปิ่นเกล้าและสาขาวงแหวนพระรามห้าครับสามารถเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าบานเฮาส์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับและก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยครับ ก็นะครับเข้าไปที่ Google หรือ Facebook นะครับ Inbox ถามนะครับกับคุณอุ๊กได้เลยนะครับถ้าจะสั่งออนไลน์ตรงนี้ฝากไว้ด้วยอร่อยมากครับทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันในเดือนนี้ ดาวอังคารจะตกภพมรณะอังคารเป็นดาวใจท่านเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ติดโควิดนะครับและก็มีเกณฑ์จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศและด้วยความที่ดาวมันเสวยเทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเกิดเหตุไม่สบายหรือเกิดเหตุเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพน่าจะเป็นช่วงการที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดระวังเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยหรือนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกหรือ เกี่ยวกับเรื่อง ผดผื่นคันอะไรอย่างนั้นด้วยถ้าไปเดินป่าช่วงนี้ก็ระวังทากดูดเลือดเอานะครับอาจารย์เคยไปเดินป่าแล้วก็โดนทากดูดเลือดด้วยนะครับซึ่งดาวพุธเองนะครับมันได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรแต่อยู่ในภพการงานเพราะนั้นดูแล้วถ้าท่านจะซวยก็จะเกิดจากตัวท่านทำตัวเองเจ็บตัวครับ หลังจากนั้นวันที่สาม ดาวพุธย้ายราศีครับเข้าไปอยู่ในภพลาภะเป็นบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพนั้นนะครับอาจารย์ก็มองว่ามันจะไม่หนักหนาเพราะมันอยู่ในภพลาภะแต่พอมรณะอยู่ในภพลาภะท่านจะต้องระวังอะไรครับระวังฝีระวังหนองระวังก้อนไขมันหรือพูดง่ายๆคือระวังเนื้องอกครับอะไรที่มันจะออกมาจากตัวเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างนั้นไปด้วยเพราะนั้นก็ต้องระวังพวกสิวฝีหนองนะครับเนื้องอกหรือก้อนไขมันอาจจะตรวจเจอในช่วงดังกล่าวครับและช่วงนี้ให้ระวังแพ้น้ำนะครับหรือนะครับไปทานอาหารที่ไม่ดีระวังท้องเสียครับเพราะดาวพุธจะโคจรติดพิษนาคนะครับในช่วงวันที่สามเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลาตีสองครับหลังจากนั้นพุธก็เป็นเกษตรอยู่ครับเพราะนั้นอาจารย์ก็มองว่าเรื่องสุขภาพนั้นนอกจากท่านซุ่มซ่ามหรือทำตัวเองแล้วเรื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาครับแต่อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามากกว่าครับและมีเกณฑ์ไม่ดีอีกช่วงหนึ่งคือในช่วง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาครับดาวพุธครับย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศทีนี้มันออกจากภพลาภะแล้วโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นอยากให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์เช่นหลับใน มองไม่เห็นโดนชนท้ายหรือถอยหลังไม่ได้ดูเซ็นเซอร์ระวังถอยหลังตกคลองด้วยนะครับในช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ไปไหนคนเดียวเวลากลางคืนอะไรลักษณะนั้นและนะครับช่วงที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงสิ้นเดือนครับช่วงนั้นดาวพุธโคจรติดพิษครุฑครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย เอเมิร์ส ครับ เอเมิร์ส เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับ เอเมิร์ส นั้นนะครับ นอกจากให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางแล้วยังนะครับ ให้รับจ้างผลิตด้วยหรือต่อยอดผลิตภัณฑ์เช่น product ของท่านอยากจะเปลี่ยนกลิ่นอยากจะให้มันหอมนานขึ้นอยากจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่รวมไปถึงจดลิขสิทธิ์ออ ยอและออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า นะครับฝากไว้ด้วยกับ เอ เมอร์ส ลองโทรไปคุยดูครับเผื่อจะได้มีไอเดียหลายๆอย่างนะครับทำแล้วช่วงนี้นะครับหลายคนไม่ต้องไปพึ่งขายของในช่องสามช่องห้าแล้วพยายามอะไรครับมีช่องทางขายเป็นของตัวเองเช่น TikTok YouTube Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองไม่อยากไปจ้างใครผลิตก็ติดต่อ เอ เมอร์ส ได้ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับในช่วงแรกดาวพุธครับ อยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับแต่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนั้นถ้าใครแบบทนไม่ไหวแล้วต้องมีการเริ่มงานอาจารย์ก็สนับสนุนให้เริ่มช่วงนี้ครับหนึ่ง สอง สามเพราะพอเลยกว่านั้นแล้วอังคารตกมรณะเป็นพินทุบาท นะครับหลังจากนั้นมาดูตัวดาวอาทิตย์เองนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามนั้นดาวอาทิตย์อยู่กับดาวศุกร์ครับได้คู่สมพลและอยู่ในภพลาภะเป็นช่วงที่ดีครับมีความสำเร็จเข้ามาแล้วก็ถ้าทำงานนั้นจะทำได้ทนทำได้ยาวทำได้ค่อนข้างนานด้วยแต่ดูแล้วงานที่เข้ามาอาจจะต้องเป็นงานที่ทำร่วมกับคนอื่นหรือเป็นงานที่จะไม่ได้ทำคนเดียวทำเป็นทีมหรือทำร่วมกับแฟนอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นพออังคารตกภพมรณะดาวพุธย้ายราศีในช่วงวันเดียวกันครับคือวันที่สามตุลาคมนะครับทีนี้อาจารย์ไม่แนะนำให้ย้ายงานเปลี่ยนงานลงทุนหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆแบบใช้เงินเยอะๆแล้วนะครับแนะนำให้เลยครับให้รอก่อนแต่กลายเป็นว่างานที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับจะมีความสำเร็จเข้ามาดี นะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดจะเป็นงานหนักงานยากสักหน่อยครับช่วงที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่พบเจอหรือไม่ลงทุนเรื่องงานเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นเสวยตรีอย่างที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวนั้นมันเสวยภูมิปาโลเลิกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์งานที่ดินงานต่างประเทศงานแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยแต่อาจารย์มองว่ามีความสำเร็จดีไม่น่าจะหนักหนาเท่าไหร่หลังจากนั้นนะครับ วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบแปด นะครับจะเป็นงานที่ต้องเดินทางนำเข้าส่งออกอะไรลักษณะนั้นเพราะงานนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบที่จะพบปะพูดคุยติดต่อนู่นนี่นั่นน่าจะเป็นช่วงนั้นดีที่สุดครับและในวันที่ สิบแปด ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์น้อยใจ หงุดหงิด ทะเลาะกับที่ทำงานโดนบูลลี่และลาออก หรือทะเลาะกับผู้มีอำนาจเพราะพันธุอ่าดาวราหูภพพันธุ ดูมา อ่าอ๋ออาจารย์ทำป้ายสลับนิดหนึ่งขออภัยขออภัยโอเคดาวพันธุนะครับไปอยู่ในภพอริแสดงว่าท่านจะมีปัญหากับผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจและเล็งมาแบบนี้มันจะมีเกณฑ์ท่านจะอยู่โยกย้ายหรือลาออกจากงานเท่ากับช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้และดาวใจอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งน้อยใจลาออกอาจจะไปหางานใหม่แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานช่วงนี้ให้ดาวมันเดินดีค่อยเปลี่ยนอะไรลักษณะนั้นนะครับแอบหางานใหม่ไม่มีใครรู้แต่อย่าลาออกโดยที่ไม่มีงานรองรับในช่วงนี้นะครับและช่วงที่โหดร้ายที่สุดคือช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นเข้าตรียางเสาครับคือหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปและก่อนที่ดาวอาทิตย์จะเข้าตรียางเสานั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด ศุกร์มาวันที่ ยี่สิบสาม พุธมาพอพุธไปอยู่ในภพวินาศก็ทำให้อะไรครับท่านจะต้องมีปากเสียงหรือมีการใช้เหตุผลทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นทำให้ตัวท่านมีปัญหาเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับแม้ว่าดาวรายได้จะอยู่ในบ้านตัวเองแต่ก็ถอยหลังดาวอังคารก็ถอยหลังเพราะฉะนั้นนะดูแล้วปัญหาค่อนข้างเยอะถ้านะครับเป็นไปได้พักร้อน นะครับหรือหนีไปเที่ยวต่างประเทศหรือถ้าดวงไม่ดีบวชเลย นะครับบวชถือศีลเลยนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานช่วงนี้ถ้าคิดว่าเขาแรงถามว่าแล้วไอ้ตัวอาทิตย์นั้นมันจะย้ายออกจากภพวินาศเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นมุมดาวที่ดีที่ดาวอังคารก็จะย้ายนะครับออกมาจากภพมรณะในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกาพอดีเท่ากับว่าสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกจะดีเรื่องงานเพียงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบแปด ครับพอ สิบเก้า จนถึงสิ้นเดือนนะครับงานจะค่อนข้างมีอุปสรรคมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะดาวอาทิตย์นั้นโดนดาวราหูเล็ง และการที่ไปอยู่ในภพวินาศอาจจะโดนย้ายไปฟีดคำว่าย้ายไปฟีดคือโดนย้ายไปแต่ไม่มีอำนาจไม่มี power อะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงดังกล่าวอย่าไปทะเลาะหรือแสดงความคิดเห็นที่ไปอะไรครับไปสร้างปัญหากับตัวเองแล้วก็หัวหน้ากันแล้วกันนะครับแต่ว่าอาจารย์ว่าดูแล้วไม่น่ารอดเพราะหนึ่งอังคารก็ตกภพมรณะสองดาวพุธอยู่ในภพวินาศอาจจะไปพูดแบบไม่คิดในช่วงดังกล่าวต้องระวังเป็นที่สุดครับทีนี้เรามาดูต่อในส่วนของความรักบ้าง นะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นร้านทองที่เปิดมากว่า สี่สิบ ปีครับขายทั้งทองแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณนะครับตอนนี้มีเพจ Facebook เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้นะครับชื่อห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับในช่วงแรกดาวใจครับไปอยู่ในภพคนรักแล้วก็ มีดาวมฤตยูถอยหลังเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียประหลาดประหลาดไอเดียแปลกๆชอบคนสูบบุหรี่ชอบคนเที่ยวกลางคืนชอบทรงโจร ชอบคนไม่ดีอะไรลักษณะนี้จะมีเข้ามาหรือบางทีก็ไปชอบคนที่ไม่ควรจะรักเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับต้องระวังถามว่าทำไมหนึ่งดาวนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์และสองดาวอังคารก็เสวยตรียางเสาดาวอังคารไม่ได้เป็นดาวตัวท่านอย่างเดียวยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริพอดาวอริโคจรเข้ามาอยู่ในภพคนรักมันก็จะทำให้อะไรครับไปรักคนที่ไม่ควรรักหรือไปรักคนที่ไม่คู่ควรด้วยจริงๆแล้วด้านความรักเนี่ยนะครับมันต้องจบ ตั้งแต่เดือนกันยาแล้วพอมาเดือนนี้พอวันที่สามตีสี่ปุ๊บ อังคารเป็นพินทุบาทแล้วเพราะนั้นมันจะคบกันแล้วเครียดคบแล้วไม่สบายใจคบแล้วค่อนข้างมีปัญหาทีนี้มาดูคนที่เข้ามานิดหนึ่งนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามนั้นคนที่เข้ามานะครับจะเป็นคนที่ถ้าคบแล้วจะเป็นคนที่คบทนคบยาวคบนาน หาเงินเก่งเฮ้ยดูดีไปหมดเลยอะแต่ นะครับแต่พออังคารมันอย่างเงี้ยมันอาจจะดีแต่มันไม่ดีสำหรับท่าน นะครับเช่น นะครับอาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือเป็นคนที่เนื้อหอมเจ้าชู้หรือเป็นคนที่นะครับมี dark side มีความลับอยู่เช่นเขาบอกเขาเงินเดือนแสนหนึ่งท่านก็จะเลยจะไปคบเขาแต่สืบไปสืบมาเขาเงินเดือนแสนหนึ่งจริงๆแต่เป็นหนี้อยู่ร้อยล้านอะไรลักษณะนั้นเพราะนั้นก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นครับ อังคารย้ายพุธย้ายในวันที่สามทีนี้คนที่เข้ามานะครับจะเป็นคนที่การงานดี นะครับค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองก็หาเงินเก่งด้วยจริงๆมุมดาวมันค่อนข้างดีนะแต่ผมมองว่าพอมันเข้ามาหลายคนมันก็เลยจะกลายเป็นว่าอะไรครับคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีและที่สำคัญคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วนะครับท่านอาจจะกลายเป็นมือที่สามของเขาต้องระวังด้วยและไออาการแบบว่าเราชอบเธอนะเรากำลังจะเลิกกับเขาเป็นแฟนกับเราเถอะพอท่านตกลงเป็นแฟนกับเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่เลิกกับคนเก่าท่านก็กลายเป็นชู้โดยไม่ตั้งใจอยากให้ระวังตรงนี้ด้วยเพราะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่และด้วยความที่ดาวศุกร์มันอยู่ตรงเนี้ย นะครับมันอยู่ในภพลาภะแสดงว่ามันอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเพราะนั้นต้องระวังอย่างยิ่งยวดเลยครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ย้ายราศีทีนี้พุธศุกร์ได้คู่ธาตุด้วยเพราะนั้นมันจะเป็นคู่กามารมณ์ครับคือเป็นคนที่เซ็กแอปเพียว อยากจะเข้าไปหยิกแก้มอยากจะเข้าไปกอดอยากจะเข้าไปหอมแต่อาจจะเป็นคนที่นะครับไม่ดีต่อตัวท่านในอนาคตหรือในระยะยาวนะครับต้องระวังเป็นที่สุดเลยนะครับและวันที่ยี่สิบเอ็ด ดาว ศุกร์ย้ายราศีทีนี้มันจะกลายเป็นอะไรครับคบกันแบบลับๆคบแบบบอกใครไม่ได้คบแบบรู้กันสองคนแต่กลายเป็นว่าคบทนคบยาวคบนานและตรงนี้โดนดาวราหูเลงต้องระวังว่าคบเพราะว่าสงสารเขาเช่นคบเพราะว่าไม่มีใครทำเขาเสียใจแล้วเขาลงไปชักร้องไห้อะไรเงี้ยต้องระวังสุดๆเพราะว่าราหูเนี่ยมันเป็นดาวขี้สงสารพอดาวราหูเล็งศุกร์มันจะแบบว่า คบเพราะเห็นใจคบเพราะสงสารไม่ใช่คบเพราะเรารักเขานะครับเพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดีๆในช่วงดังกล่าวครับและหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ดาวอังคารโคจรถอยหลังมันยิ่งทำให้อะไรครับมันยิ่งทำทำให้ท่านขาดความมั่นใจไม่เป็นตัวของตัวเองไปคบกับเขาช่วงนี้ระวังนะครับท่านจะลำบากไอ้เขาเนี่ยไม่ได้เท่าไหร่ครับและมุมดาวแบบนี้มันจะทำให้คบทนคบยาวคบนานเลิกยากด้วยเพราะนั้นต้องระวังแบบสุดๆครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามดาวพุธก็ย้ายนะครับตามมา แล้วก็อยู่ในภพวินาศทั้งหมดเลย เพราะนั้นอาจจะเป็นต่างชาติ เจอกันที่ทำงาน เจอแบบไม่คาดฝัน แต่คบกันแบบไม่เปิดเผย ก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ลง Facebook แท็ก ไลน์ แท็ก Facebook กันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวง ทีนี้ เรามาดูสำหรับ คนที่มีแฟนแล้วบ้างนะครับ ต้องทายอีกแบบหนึ่ง คือท่านเนี่ยไม่ happy อยู่แล้วเพราะดาวท่านเนี่ยมันตกภพมรณะ แต่กลายเป็นว่าคนที่เข้ามาจะหาเงินได้ค่อนข้างดี มีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะ หรือแฟนท่านอาจจะได้งานที่ต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สาม หลังจากนั้นนะครับ การเงินการงานของแฟนท่านนั้นดูแล้วดีมากๆเลยนะครับ จะมีปัญหาต้องระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ของแฟนท่านนะครับ ถ้าเป็นผมเป็นผู้ชายก็ต้องระวังสุขภาพของพ่อตาแม่ยายอะไรลักษณะนั้นนะครับ ในช่วงดังกล่าวแล้วก็แฟนท่านนั้นค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษมันก็เลยทำให้ท่านอะไรครับ น้อยใจเสียใจแอบร้องไห้คนเดียวอะไรเงี้ยลักษณะนั้นแล้วก็ช่วงนี้นะครับ ดูแล้วการเงินของแฟนไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดูดีมากๆเลย ต้องระวังเรื่องสุขภาพเล็กน้อยนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ควรลงทุนอะไร เยอะๆนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาไปแล้ว กลายเป็นว่าสำหรับใครที่มีแฟนแล้ว แฟนของท่านนั้นครับ มุมดาวค่อนข้างดี แต่ใครที่โสดอยู่ไม่แนะนำนะครับ เพราะอังคารก็ถอยหลัง มนุษย์ยูก็ถอยหลัง มันจะไปได้คนประหลาดประหลาดแปลกๆ คนดีไม่เอาไปเอาคนไม่ดีอะไรลักษณะนั้นนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็นะครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องนะครับทำบุญพระอุโบสถเกิดไฟไหม้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ